สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินแกะสูตรขาหมูมะพร้าวน้ำหอมนะคะ สูตรนี้แอดมินไปกินที่โคราชนะคะ อร่อยมาก เลยแกะสูตรมาให้ท่านผู้ชม เผื่อจะนำไปลองทำดูนะคะ อร่อยมากๆค่ะ วัตถุดิบต่างๆที่นำมาทำขาหมูแอดมินขึ้นไว้ให้พร้อมอัตราส่วนนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะล้างขาหมูใช้ขาหมูเป็นขาหลังนะคะ มาขัดมาล้างด้วยเกลือค่ะ ขัดไปสักพักหนึ่งก็เปิดน้ำแช่ไว้ใส่น้ำส้มลงไปค่ะ แช่ทิ้งไว้สิบนาที พอครบสิบนาทีก็ล้าง แล้วก็นำขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำนะคะ ต่อไปเราจะมาเตรียมเครื่องเทศกันค่ะ ก็จะมีต้นหอมผักชี โป๊ยกั๊ก ซวงเจีย กระเทียม วันนี้ใช้กระเทียมจีน จะใช้กระเทียมไทยก็ได้ค่ะ กระเทียมไทยก็เพิ่มปริมาณไปนะคะ จากนั้นก็ใบกะวาน ตามด้วยอบเชยค่ะ จากนั้นก็มัดให้แน่นนะคะ มัดให้แน่นเพื่อที่มันจะได้ไม่ออกมาในน้ำซุปของเรานะคะ เราใช้มะพร้าวพร้อมเนื้อนะคะ ผสมน้ำลงไปนิดนึงตามสูตร เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องเทศที่เรามัด แล้วก็ซีอิ๊วดำ น้ำตาลกรวด ผงปรุงรส เกลือ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำมันหอย จากนั้นก็นำขาหมูใส่ลงไปเลยค่ะ ช่วงแรกเราจะเปิดไฟให้เป็นไฟแรงนะคะ พอน้ำเริ่มเดือด เราก็จะหรี่ไฟลงเป็นไฟกลาง ค่อนข้างอ่อน แล้วก็ปิดฝา ตุ๋นไปเรื่อยๆประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ ก็จะออกมานุ่มแบบนี้นะคะ ตอนนี้แอดมินปิดไฟแล้ว แล้วก็ปิดฝาอบไว้อย่างนั้นเพื่อให้มันนุ่ม แล้วก็ตักเครื่องเทศออก แล้วก็ตักขาหมูออกค่ะ ตักใส่กระมังพักไว้ก่อนนะคะ ตักไปเราก็เปิดไฟ พอน้ำเดือดเราก็จะเอาแป้งมันฮ่องกง แป้งมันฮ่องกงละลายน้ำแล้วก็ใส่ลงไป ไม่ได้ให้เหนียวนะคะ ให้มันเนืดขึ้นมานิดนึง จากนั้นก็พักไว้ก่อนค่ะ เราก็จะไปต้ม ผักกาดดองกับน้ำพะโล้ของเรานะคะ จนผักกาดดองมันนิ่ม จากนั้นก็สับขาหมูจัดจาน ตักน้ำราดลงไปด้วย พร้อมเนื้อมะพร้าวนะคะ หอมมากๆ สูตรนี้ไม่ได้ใส่พะโล้นะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ